ถ้านายกซึ่งมาจากประเทศ A ไปฆ่านายขอที่มาจากประเทศ B บนเรือที่มาจากประเทศ C ในน่านน้ำของประเทศ D สุดท้ายต้องใช้กฎหมายประเทศอะไร วันนี้นะครับTUEN Daily เรามีเรื่องชวนปวดหัวมาให้คิดกันอีกแล้วนะครับผมเรื่องของกฎหมายในท้องทะเลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในน่านน้ำมหาสมุทรที่ไม่มีประเทศใดเป็นเจ้าของ ถ้ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นการฆาตกรรม การค้ามนุษย์ การลักลอบขโมยทรัพยากร ต้องใช้กฎหมายประเทศไหนล่ะใครจะบังคับใช้กฎหมายเหล่านั้น จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่คิดกันเล่นๆนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นปัญหาใหญ่แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ก็ตามแต่นะครับเพราะว่าในบริเวณที่เรียกว่า High Sea หรือทะเลหลวงที่ออกไปจากน่านน้ำของประเทศต่างๆเนี่ยมีการกระทำผิดกฎหมายมากมาย แล้วสุดท้ายมันไม่มีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบในพื้นที่น่านน้ำเหล่านั้น ในการเอาผู้กระทำผิดมาลงทัณฑ์นะครับผมจริงๆในบางประเทศแถวตะวันออกเฉียงใต้ก็ เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนี่หว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องกฎหมายแห่งท้องทะเลกันนะครับผมเริ่มจากนิยามพื้นฐานก่อนกฎหมายทะเลคืออะไรนะครับกฎหมายแห่งท้องทะเลเนี่ยแน่นอนก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่ตรงไหนบนท้องทะเลนะครับอยู่ใกล้ประเทศใดก็ขึ้นอยู่กฎหมายประเทศนั้นๆแต่ว่า ข้อตกลงร่วมกันระดับนานาชาติว่าในบริเวณไหนของท้องทะเลใช้กฎหมายอะไรเนี่ยมันมีข้อตกลงพื้นฐานอยู่ที่เรียกว่าอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปี 1982 นะครับผมซึ่งอนุสัญญานี้นะครับก็เป็นการวางรากฐานเกี่ยวกับการใช้กฎหมายในพื้นทะเลอย่างครอบคลุมนะครับซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของอาชญากรรมเท่านั้นเป็นเรื่องของการดูแลทรัพยากรในท้องทะเลในทุกๆด้านด้วยคือทำคลิปมาหลายคลิปเนี่ยเสียงบ่นที่ได้ยินตลอดเวลาคือพี่สิงห์พูดเร็วมากนะครับซึ่งผมขอบอกตรงนี้ว่าผมพูดช้ากว่านี้ไม่ได้จริงๆครับ มันทำไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นมีปุ่มนะฮะ speed YouTube อยู่ตรงนี้กดที่ 0.75 นะครับจะสบายหูขึ้นเยอะนะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตพูด speed ปกติของข้าพเจ้านี่แล้วกันนะครับผมอ่ะลุยต่อกฎหมายในท้องทะเลซึ่งการจะรู้ได้ว่ากฎหมายไหนบังคับใช้ตรงไหนบนท้องมหาสมุทรนะครับผมเราก็ต้องรู้จักอาณาเขตทางทะเลเสียก่อนนะครับว่าจากหมดชายฝั่งของประเทศเราไปเนี่ยมันมีน่านน้ำกี่ประเภทและในแต่ละประเภทเนี่ยมีกฎหมายไหนบังคับใช้บ้างเริ่มจาก1อยู่ข้างในสุดก็คือน่านน้ำภายในก็คือพื้นที่ทางน้ำซึ่งอยู่ในอาณาเขตของประเทศนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปากอ่าวปากแม่น้ำทะเลสาบไปจนถึงบริเวณพื้นน้ำรอบเกาะต่างๆที่อยู่นอกชายเขตของแผ่นดินใหญ่ออกไปอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งน่านน้ำภายในนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอาณาเขตของประเทศนั้นๆนะครับอยู่ในอำนาจอธิปไตยของประเทศนั้นๆเรือต่างชาติจะแล่นเข้ามามั่วๆไม่ได้ต้องขออนุญาตจากทางรัฐเสียก่อนนะครับผม แต่ถัดจากน่านน้ำภายในไป2ก็คือทะเลอาณาเขตทะเลอาณาเขตเนี่ยคิดระยะเป็น12ไมล์ทะเลจากเส้นฐานนะครับผมมีคำศัพท์มากมายเส้นฐานคืออะไรนะครับเส้นฐานคือบริเวณชายฝั่งของประเทศนั้นๆซึ่งวัดตอนที่น้ำลดลงที่สุดนะครับแล้วหลังจากตรงเส้นนั้นก็วัดไปอีก12ไมล์ทะเล ซึ่ง1ไมล์ทะเลมีระยะเท่ากับ 1.852 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้น12 ไมล์ทะเลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ22 กิโลเมตรกว่าๆนะครับจากเส้นฐานไปอีก22 กิโลเมตรกว่าๆเรียกว่าทะเลอาณาเขตซึ่งในทะเลอาณาเขตเนี่ยนะครับประเทศต่างๆก็มีอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่เหล่านี้นะครับโดยประเทศที่เป็นเจ้าของทะเลอาณาเขตนี้นะครับก็สามารถบังคับใช้กฎหมายของตัวเองได้รวมถึงเป็นเจ้าของทรัพยากรในพื้นที่เหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำหรือว่าตรงพื้นทะเลก็ตามแต่นะครับผมเรือต่างชาติเนี่ยสามารถแล่นผ่านได้แต่ว่าต้องมาอย่างสุจริตนะครับไม่มีการก่อให้เกิดความรุนแรงนะฮะในพื้นที่ตรงนี้แล้วถัดจากทะเลอาณาเขตคือ3เขตต่อเนื่องก็คือ12ไมล์ทะเลไปแล้วถัดไปอีก12ไมล์ทะเลต่อไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นเขตเหมือนเป็น buffer zone เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เรือต่างชาติลุกล้ำเข้ามาในทะเลอาณาเขตอีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงมีจุดมุ่งหมายในการรักษาพวกโบราณวัตถุทรัพยากรนะครับวัตถุทางประวัติศาสตร์ต่างๆที่เจอบริเวณพื้นท้องทะเลเหล่านี้ ซึ่งกฎหมายของประเทศแม่เนี่ยบังคับใช้ได้บางส่วนนะครับตรงนี้เริ่มมีการผสมผสานแล้วระหว่างกฎหมายนานาชาติเข้ากับกฎหมายของประเทศที่เป็นเจ้าของอาณาเขตนั้นๆแต่ในบริเวณเขตต่อเนื่องเนี่ยครับก็มักจะเป็นโซนที่ประเทศต่างๆเนี่ยมีการให้ตำรวจน้ำหรือว่าหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยคอยลาดตระเวนนะครับเพื่อป้องกันปัญหาใหญ่ๆก็คือการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนะครับและ4ถัดออกไปอันนี้สำคัญนะครับผมจากเส้นฐานนะฮะออกไป200ไมล์ทะเลหรือประมาณ370กิโลเมตรเราเรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะซึ่งประเทศที่เป็นเจ้าของเขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยสามารถใช้ทรัพยากรต่างๆได้ที่อยู่ในทะเลไม่ว่าจะเป็นการทำประมงจะเป็นการขุดเจาะน้ำมันการสร้างเกาะเทียมก็ทำได้หรือการขุดเหมืองขุดแร่ใต้ทะเลลึกอะไรต่างๆก็ทำในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตัวเองได้โดยเรือประเทศอื่นๆเนี่ยสามารถแล่นผ่านเข้ามาได้นะครับผมยังไม่ต้องขออนุญาตรัฐนะครับแต่ต้องมาอย่างสุจริตไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือทำให้เสื่อมเสียเด็ดขาดกฎหมายเขาว่าไว้อย่างนี้นะครับซึ่งกรณีที่เป็นเรือรบต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการทำจดหมายขออนุญาตไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเรือประมงขนาดใหญ่เข้ามานะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของประเทศต้นทางทั้งหลายว่าจะเข้าไปกีดขวางการเดินเรือเหล่านั้นไหมเพราะว่าถ้าผ่านเฉยๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติว่าเข้ามาหาผลประโยชน์ใดๆก็ตามเนี่ยอาจจะโดนจับกุมได้นะครับต้องมีการขออนุญาตอย่างเป็นทางการเข้ามาก่อนแต่แน่นอนว่านี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วพื้นที่ทะเลเหล่านั้นมันใหญ่มากครับผมจนแทบไม่มีเจ้าหน้าที่ที่สามารถดูแลบังคับใช้กฎหมายได้เต็มพื้นที่เลยไม่ว่าของประเทศไหนก็ตามแต่นะครับโอเคถัดจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะแล้วนะครับต่อไปคืออันดับ5ไหล่ทวีปอันนี้เราไม่ได้พูดถึงผืนน้ำแล้วเราพูดถึงใต้ท้องทะเลตรงพื้นมหาสมุทรนะครับผมเขตเศรษฐกิจจำเพาะอยู่ที่200ไมล์ทะเลไหล่ทวีปเนี่ยออกไปถึง350ไมล์ทะเลนะครับแต่ว่าไม่ได้นับบนผืนน้ำนะครับนับบริเวณใต้ผืนน้ำตรงพื้นมหาสมุทรนะครับตรงพื้นดินนะครับอันนี้เนี่ยประเทศเจ้าของอาณาเขตก็ยังมีสิทธิ์ในการหาผลประโยชน์จากทรัพยากรใต้ผืนน้ำอยู่นะครับผมยังสามารถขุดน้ำมันขุดแร่กันได้ออกไป350ไมล์ทะเลแต่ถ้าบนผืนน้ำเนี่ยได้แค่200ไมล์ทะเลนะครับในเขตเศรษฐกิจจำเพาะและเลยออกไปอีกนะครับเป็นส่วนที่เรียกว่าทะเลหลวงครับอันดับ6ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นน่านน้ำนานาชาติแล้วไม่มีประเทศใดเป็นเจ้าของพื้นที่ของทะเลหลวงนะครับเรือจากนานาชาตินะครับสามารถเดินเรือได้อย่างอิสระและสามารถทำประมงได้สามารถหาประโยชน์จากทรัพยากรได้แต่ว่าต้องมีการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนควบคู่ไปด้วยตามข้อตกลงในระดับนานาชาติซึ่งมันคือบนน่านน้ำตรงทะเลหลวงตรงไฮซีเนี่ยที่มันน่าสนุกเพราะว่ามัน มันบังคับใช้กฎหมายไม่ได้เลยนะฮะไอ้โจทย์ที่ผมบอกไปตอนแรกว่านาย A ฆ่านาย B บนเรือของประเทศ C บนน่านน้ำของประเทศ D อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะวกกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ขอกลับมาที่เรื่องอาณาเขตต่ออีกทะเลหลวงก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นอาณาเขตบนผืนน้ำนะฮะที่หลุดออกจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศต่างๆไปแล้วแต่ว่าถ้าเราพูดถึงพื้นท้องของมหาสมุทรเนี่ยเขาเรียกว่าบริเวณพื้นที่เรียกอย่างนี้เฉยๆเลย the area นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกอย่างนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณพื้นใต้ท้องทะเลบริเวณทะเลหลวงนั่นเองตรงนี้ไม่สามารถมีสิทธิ์เป็นเจ้าของพื้นที่เหล่านี้ได้นะครับไม่สามารถมีประเทศไหนเข้าไปยุ่งเกี่ยวและเคลมอำนาจอธิปไตยของพื้นที่ที่ the area เหล่านี้ได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับอาณาเขตทางท้องทะเลเนี่ยสามารถแบ่งเป็น7ส่วนได้ด้วยกันนะครับเริ่มจากน่านน้ำภายในนะครับไปสู่ทะเลอาณาเขตไปสู่เขตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไปสู่เขตเศรษฐกิจจำเพาะ จากนั้นข้างใต้ท้องทะเลก็มีส่วนที่เป็นไหล่ทวีป และบนท้องผืนน้ำเลยจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะไปปุ๊บก็เป็นทะเลหลวงหรือ High Sea นะครับและใต้ทะเลหลวงก็คือบริเวณพื้นที่หรือ the area เพราะฉะนั้นนะฮะยิ่งออกห่างจากชายฝั่งไปเรื่อยๆนะครับความเข้มข้นของการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศก็น้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงทะเลหลวงนะครับที่ต้องพึ่งข้อตกลงระดับนานาชาติเป็นหลักโดยประเทศไทยเราเนี่ยนะครับผมประเทศตัวแผ่นดินใหญ่เนี่ยเรามีพื้นที่อยู่ที่ 513,000 ตารางกิโลเมตรส่วนอาณาเขตทางทะเลทางมหาสมุทรของเราเนี่ยรวมๆแล้วนะฮะมีทั้งหมด 323,000 ตารางกิโลเมตรนะครับคิดเป็นพื้นที่ประมาณ 60% ของพื้นที่บนบกของเราแล้วก็ความยาวชายฝั่งทะเลประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,148 กิโลเมตรด้วยกันซึ่งถือว่ายาวมากนะฮะทีนี้กลับมาสู่คำถามตั้งต้นของเราก็คือว่าถ้านายก ซึ่งมาจากประเทศ A ไปฆ่านายขซึ่งมาจากประเทศ B บนเรือของประเทศ C ในน่านน้ำของประเทศ D จะเกิดอะไรขึ้นเริ่มจากน่านน้ำของประเทศ D ก่อนถ้าสมมุติว่าไปอยู่ในน่านน้ำของประเทศ D แน่นอนใช้กฎหมายของประเทศ D นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่ายิ่งไกลจากประเทศ D มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยการบังคับใช้กฎหมายของประเทศ D ก็มีความเข้มข้นน้อยลงเรื่อยๆแต่ถ้าอาชญากรรมกฆ่าขอไปเกิดขึ้นในทะเลหลวงล่ะ ทีนี้ทำยังไงดีซึ่งตามอนุสัญญาของ UN ปี 1982 เนี่ยมีข้อตกลงร่วมกันว่าถ้าเกิดอาชญากรรมขึ้นในทะเลหลวงให้บังคับใช้กฎหมายของประเทศที่เป็นต้นทางของเรือนั้นๆถ้าเราสังเกตเรือทุกลำเนี่ยมันจะมีธงปักอยู่อันนี้ธงไทยอันนี้ธงญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ให้บังคับใช้กฎหมายของประเทศเจ้าของธงเหล่านั้นนะครับไม่ได้ตามสัญชาติเชื้อชาติของคนที่ประกอบอาชญากรรมหรือว่าเหยื่อนะครับแต่ตามสัญชาติของเรือแต่แน่นอนว่าในการบังคับใช้จริงๆเนี่ยบริเวณพื้นที่ในทะเลหลวงเนี่ยมันไม่มีสถานีตำรวจไม่มีผู้บังคับใช้กฎหมายอะไรบางครั้งก็เกิดอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะมากในพื้นที่เหล่านี้นะครับทั้งเรื่องแรงงานผิดกฎหมายเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของลูกเรือถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้นะฮะผมอยากให้ไปอ่านหนังสือเรื่อง The Outlaw Oceans นะครับ The Outlaw Oceans ซึ่งสนุกมากเป็นหนังสือซึ่งรวบรวมเรื่องราวของความไร้กฎหมายในพื้นที่ของทะเลหลวงนี่แหละครับสนุกมากนะครับลองไปหาอ่านกันดูนะฮะแต่ถ้าบางคดีนะครับมันมีเรื่องน่าปวดหัวอย่างที่ผมพูดมาจริงๆเนี่ยแน่นอนว่า A B C D เนี่ยก็จะไม่มีส่วนร่วมกันทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าตามข้อตกลงเนี่ยจะบอกแค่ประเทศ C แค่เอากฎหมายของสัญชาติของเรือก็พอแล้วแต่ว่าในความเป็นจริงหลายประเทศก็ต้องมีส่วนร่วมเข้ามาในการจัดการคดีนั้นๆแต่ถ้าเป็นการกระทำอาชญากรรมที่ร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของโจรสลัดหรือการกระทำความผิดต่อมนุษยชาติอันนี้เขามีหลักสากลในการจัดการนะครับและสามารถมีองค์กรระดับนานาชาติเข้ามามีส่วนร่วมในการบังคับคดีได้ด้วยแต่ให้ยึดหลักไปตามเขตอำนาจตามหลักสากลนะครับหรือว่า Universal Jurisdiction เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับถ้าเกิดอาชญากรรมเกิดคดีขึ้นกลางทะเลนะครับถ้าอยู่ในเขตปกครองของประเทศไหนๆก็ให้ใช้กฎหมายของประเทศนั้นถ้าอยู่ในทะเลหลวงซึ่งไม่มีเขตปกครองประเทศอะไรเลยให้ใช้กฎหมายของประเทศสัญชาติของเรือนั้นๆของธงที่ปักอยู่บนเรือนั้นๆแต่ถ้าเป็นคดีร้ายแรงเช่นโจรสลัดหรือว่าอาชญากรรมต่อมนุษยชาติให้ใช้หลักสากลและองค์กรระดับนานาชาติในการจัดการครับผม แฟนๆเถื่อน Channel ทุกๆคนนะครับที่ชอบคอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมการเมืองแบบนี้นะครับเรามีอัปโหลดใหม่กันแทบทุกวันเลยครับผมสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage วรรณสิงห์และ Facebook Fanpage เถื่อน Channel ครับผมหรือไม่เข้าไปใน YouTube นะครับกด Subscribe ช่องเถื่อน Channel อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะใครชอบฟังเป็นเสียงเฉยๆนะครับ Search ในแอป Podcast เลยว่าเถื่อน Channel Podcast ครับ